大家好 สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ 日常生活中文使用的句子 ประโยคภาษาจีนที่ใช้บ่อยในชีวิตประจำวัน อี พี ที่ ยี่สิบหก กันต่อนะ วันนี้มาเริ่มที่ประโยคที่ หนึ่งร้อยสอง กันนะคะ หนึ่งร้อยสอง พูดว่า对不起洗手间在哪ประโยคนี้แปลว่าขอโทษนะคะ ห้องน้ำอยู่ไหนล่ะคะ แล้วสะกดพินยินว่า对不起 D U I เสียงสี่ตุ้ย不起 B U เสียงสี่ Q I เสียงสาม对不起洗手间 X I เสียงสาม H H O U เสียงสาม J I A N เสียงหนึ่ง洗手间在哪 Z A I เสียงสี่在哪 N A R เสียงสามอ่านอีกครั้งว่า对不起洗手间在哪ขอโทษนะคะ ห้องน้ำอยู่ไหนล่ะคะ ต่อเลยนะประโยคที่หนึ่งร้อยสาม老师请允许我去洗手间老师请允许我去洗手间แปลว่า คุณครูคะ หนูขออนุญาตไปห้องน้ำค่ะ สะกดพินยินว่า L A O เสียงสาม H H I เสียงหนึ่ง老师请允许 Q I N G เสียงสาม请允许 Y U N เสียงสาม X U เสียงสาม请允许我 W O เสียงสาม我去 Q U เสียงสี่去洗手间 S I เสียงสาม S H O U เสียงสาม J I A N เสียงหนึ่ง洗手间老师请允许我去洗手间คุณครูคะหนูขออนุญาตไปห้องน้ำค่ะ ต่อเลยนะที่ประโยคที่หนึ่งร้อยสี่你要跟我一起去吗你要跟我一起去吗แปลว่า เธอจะไปกับฉันไหม สะกดพินยินว่า N I เสียงสามหนีเย่า Y A O เสียงสี่เย่า跟我 G E N เสียงหนึ่ง跟我 W O เสียงสาม我一起 Y I เสียงหนึ่ง Q I เสียงสาม一起去 Q V เสียงสี่หรือ Q U เสียงสี่去มา M A ไม่มีเสียงเรา你要跟我一起去吗เธอจะไปกับฉันไหม ต่อเลยนะประโยคที่หนึ่งร้อยห้า你听得懂吗你听得懂吗แปลว่า เธอฟังเข้าใจไหม เธอฟังรู้เรื่องไหม N I เสียงสามหนีทิ้ง T I N G เสียงหนึ่งทิ้งเตอ D E ไม่มีเสียงต่ง D U D O N G เสียงสามต่งมา M A ไม่มีเสียง你听得懂吗เธอฟังเข้าใจไหม ประโยคสุดท้ายประโยคที่หนึ่งร้อยหก我听不懂我听不懂แปลว่า ฉันฟังไม่เข้าใจ 我 W O เสียงสาม我听 T I N G เสียงหนึ่ง听不懂 B U เสียงสี่不懂 D O N G เสียงสี่เอ้ย D O N G เสียงสาม懂我听不懂ฉันฟังไม่เข้าใจ โอเคค่ะ วันนี้ก็จบ Ep ยี่สิบหกจากวินาทีนะคะ ขอบคุณที่รับฟังรับชมรับฟังค่ะสวัสดีค่ะพรุ่งนี้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย